นั่งหนาเนี่ยไม่เคยกินข้าวหรือไง รู้ที่เหลือก็เหลือกินไม่หมด เฮ้ยเงิน เยอะนะเนี่ย เสร็จไอชู <laughs> เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ กูเก็บตัวนี้ไม่ได้ ถ้ากูเก็บ เขาจะหาว่ากูขโมยเงิน เดี๋ยวกูซวย จ๋า
ชู ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย เป็นพนักงานที่ไม่มีความซื่อสัตย์ซะเลย ลองอีกคนก็ได้
โอ๊ย อะไรของมึงเนี่ยไอ้ชู
คือกูฝากเก็บตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะกูปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำว่ะ
มึงจะบ้าหรือไง กูยังล้างจานในครัวอยู่เลยจานไม่พอใช้แล้วด้วย
มึงนะกูฝากเก็บหน่อยได้ไหม นี่ไงมึงได้เอาจานเนี่ยรวดไปล้างเดียวเลยไงใช่ใช่นะฝากหน่อยนะโอ้ยปวดท้องว่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วปวดขี้ไปก่อนฝากหน่อย
เฮ้ยชู นี่อะไรของมันวะ โอ๊ยอะไรอะไรก็กู หาย เชี่ย ตัง ของใครวะ กล้อง เฮ้ย แต่กล้องมันเสียนี่หว่า เสร็จกูค่ะ ปล่อยให้ชูนมาเก็บดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นจะรู้ว่ากูเป็นคนเอาไป <laughs>
นี่จ๋าก็เป็นพนักงานที่ไม่ซื่อสัตย์อีกคนเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกัน ที่เราอบรมมาช่วยเขาไม่ได้เลยเหรอ เหลือพนักงานคนสุดท้ายแล้ว ผมเชื่อใจป้านะ
เอ้า ชูกับจ๋าไปไหนเนี่ย ทำไมไม่รู้จักมาเก็บจาน ถ้าลูกค้าเห็นสกปรกแบบเนี้ย แล้วใครจะมาใช้บริการล่ะ เฮ้ย ตังค์นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาดีไหมวะ กำลังช็อตอยู่ด้วย เฮ้ย เอ๊ะ แต่ถ้าเราเอาไปแล้วเจ้านายรู้ทำยังไงล่ะ ตกงานอ่ะแย่เลย ไม่เอาดีกว่า ไว้ที่เดิมนี่เหรอวะ เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ แต่เราต้องใช้เงินนะ เอาวะ เป็นไงก็เป็นกัน ไปดีกว่า
อะไรวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ร้านเราไม่มีพนักงานที่ซื่อสัตย์สักคนเลยเหรอ ไม่ได้ละ แบบนี้ต้องเรียกทุกคนเข้าประชุม
ที่รัก เดี๋ยวเย็นเนี้ยไปดื่มเหล้ากัน เขาได้เงินจากลูกค้า มันตั้งหลายพันแน่ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวจะรีบกลับเลยนะ <laughs> กินเหล้ากินเหล้า กินเหล้ากินเชี่ย บอส มายื ทำไมตรงนี้คะเนี่ยหนูตกใจหมดเลยอะ
จ๋า เรียกทุกคนมาพบผมหน่อย ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะ อะไรวะ
บอสเรียกพวกเราสามคนมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นั่นสิคะหนูยังล้างจานไม่เสร็จเลยนะคะ
ที่ผมเรียกพวกคุณมา เพราะผมได้รับแจ้งจากลูกค้าว่า ลูกค้าลืมเงินไว้ที่ร้านเรา แต่ไม่รู้ว่าเงินอยู่ที่ไหน มีใครพอเห็นเงินบ้างครับ
เงินอะไรเหรอครับบอส ผมทำงานทั้งวันเนี่ยยังไม่เห็นแม้แต่เหรียญเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะหนูก็เหมือนกันหนูล้างจานอยู่แต่ในห้องครัว แล้วอีกอย่างนะคะ สมัยนี้ใครจะพกเงินสดคะบอส บอสเนี่ยโดนลูกค้าหลอกแล้วมั้งคะ
ใช่ครับผมเห็นด้วยกับจ๋านะ ผมว่าบอสเนี่ยโดนหลอกกันแหละ
แล้วป้าแอนล่ะครับเห็นเงินลูกค้าไหม
เออ คือป้า
ผมเชื่อว่าลูกค้าเขาพูดจริง โอเค ถ้าไม่มีใครยอมรับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องวงจรปิดดู แล้วถ้าผมรู้ว่าใครไม่ซื่อสัตย์แล้วก็ ผมจะไล่ออกสถานเดียว
แต่บอสครับ บอสลืมไปแล้วเหรอครับว่ากล้องวงจรปิดร้านเราเนี่ยมันเสียหลายวันแล้วนะครับ ช่างเองก็ยังไม่มาซ่อมสักที งั้นเอางี้ไหมครับบอส เพื่อจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของพนักงานของบอสเนี่ย บอสค้นตัวพวกเราเลยไหมครับ
ใช่ค่ะหนูเห็นด้วยนะคะ จะได้รู้กันไปเลยว่าใคร ในร้านไม่ซื่อสัตย์
ใช่ครับ คนเลยนะครับบอสผมคนแรกเลยก็ได้
งั้นผมขอเสียมารยาทหน่อยนะครับ
เห็นไหมล่ะบอส ก็ผมบอกแล้วอ่ะว่าผมไม่ได้ขโมย
ค้นหนูได้เลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะ หนูเนี่ยทำงานที่นี่มาตั้งแต่ร้านยังไม่มีคนรู้จัก บอสยังไม่เชื่อใจหนูอีกอะ หนูเสียใจจังเลย
ผมขอโทษครับ
งั้น ก็เหลือแค่ป้าแอนคนสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ
ผมขอค้นตัวหน่อยนะครับป้า
เออ คือป้า เออ
นั่นไง พนักงานที่ไม่มีความซื่อสัตย์เหมือนที่บอสพูดจริงด้วยอ่ะ
นี่ป้ามาทำงานแค่ไม่กี่วันก็หัดเป็นขโมยแล้วเหรอ แบบเนี้ยต้องแจ้งตำรวจนะคะปล่อยให้ลอยนวลไม่ได้หรอก
ใช่ครับบอส
หยุดใส่ร้ายป้าแอนเขาสักที ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเพียงการแสดงของผมกับป้าแอนเท่านั้น
อ้าวบอส สวัสดีค่ะ มาร้านเมื่อไหร่คะเนี่ย
สักพักละ
เออ พอดีว่า ป้าเจอเงินวางอยู่ที่โต๊ะลูกค้าค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นของใคร เออ ป้าไม่ได้นับนะคะ ป้ากลัวเงินหาย ป้ารอตั้งนาน ก็ไม่มีใครมาเลยค่ะ งั้นป้าฝากไว้ที่บอสแล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะมีลูกค้ามาหาค่ะ
ผมนี่ไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆ
อะไรเหรอคะบอส บอสพูดอะไรคะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนเพื่อทดสอบพนักงานของผม ผมคิดขึ้นมาเพื่อทดสอบ ว่าจะมีพนักงานคนไหนบ้างที่มีความซื่อสัตย์ แต่พอทำดูแล้ว กลับมีแค่ป้าแอน ที่เป็นพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ส่วนพนักงานที่ทำมานานตั้งแต่ร้านเปิด อย่างพวกคุณสองคน กลับกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ซะเอง แถมยังไปใส่ร้ายป้าแอนอีก พวกคุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหม
บอสครับ คือบอสกำลังเข้าใจผิดนะครับ คือจริงๆแล้ว ผมจะเอาเงินไปคืนบอสอะครับแต่ว่าผมอยู่แต่ในครัวนะครับไม่ได้ออกมาหน้าร้านเลยผมไม่ได้เจอบอสนะครับก็เลยไม่ได้คืนผมไม่ได้ไปขโมยนะครับบอสจริงๆนะครับ
หนูด้วยค่ะ หนูก็มัวแต่ล้างจานในครัว ก็เลยไม่มีเวลาเอามาให้บอสเหมือนกัน บอสไม่เชื่อหนูอีกแล้วอ่ะ หนูเสียใจจัง
เลิกตอแหลสักที กล้องวงจรปิดร้านผมไม่ได้เสีย ผมแค่หลอกพวกคุณ เอาล่ะ ในเมื่อมีคนทำผิด ก็ต้องโดนลงโทษ เมื่อกี้ คุณจ๋าพูดว่ายังไงนะครับ ให้แจ้งตำรวจมาจับใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะบอส คือมันไม่ได้ผิดถึงขนาดที่จะต้องแจ้งความมั้งคะ
ใช่ครับบอสพอเราสองคนเองเนี่ยก็คืนเงินบอสแล้วนะครับ บอสอย่าแจ้งความจับพวกเราสองคนเลยนะครับ
ได้ ผมไม่แจ้งตำรวจจับพวกคุณก็ได้ แต่ผมคงไม่ให้โอกาสพวกคุณทำงานที่นี่อีก ถอดผ้ากันเปื้อนออก แล้วไสหัวจากร้านผมไปซะ
บอสคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ พวกหนูสัญญาว่าจะไม่ ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วอ่ะ บอสอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ เห็นแก่ที่พวกเราอยู่มาตั้งแต่ร้านยังไม่มีคนรู้จักเลยก็ได้อ่ะ
ใช่ครับบอสพวกเราสองคนขอโอกาสอีกครั้งนะครับ พวกเราสองคนเนี่ยก็สะสมทำความดีมาตั้งเยอะแต่บอสไม่เคยเห็นน่ะ บอสเห็นแต่ความชอบของเราสองคนแค่ครั้งเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์นะครับบอสนะครับอย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่สันดาน นิสัยแย่ๆแบบเนี้ย ยังไงพวกคุณก็กลับมาทำอีก และผมก็ไม่รู้ว่าพวกคุณทำไปกี่ครั้งแล้ว แค่ผมจับไม่ได้ พวกคุณรีบออกจากร้านผมไปซะ ถ้าไม่อย่างนั้น ผมจะแจ้งความมาจับพวกคุณ เลือกเอาแล้วกัน